สวัสดีครับทุกคน วันนี้มานำเสนอเกมสนุกๆของเครื่อง Super Famicom นะครับ Dossun Battle ก็สามารถเล่นได้ หนึ่ง คนหรือ สอง คนก็ได้นะครับ เป็นแนว Puzzle คล้ายๆ Street Puzzle ใครชอบแนวนี้นะครับ แนะนำลองเล่นดูนะครับ จะมีเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็มีตัวละครที่หลากหลาย แต่ละตัวก็จะมีท่าไม้ตายที่แตกต่างกันไปนะครับ มีบอส มีสัตว์ประหลาด มีเวท เป็นการต่อบล็อก อันนี้เลือกตัวละครนะครับ เราสามารถเลือกได้ทุกฉากนะครับ มีทั้งหมด เก้า ฉากนะครับ แต่ละฉากเราก็ให้เราเลือกว่าจะเอา ท่าไม้ตายหรือว่าตัวละครแบบไหนจะไปต่อกรกับตัวศัตรูของแต่ละฉากได้นะครับ เพราะแต่ละแต่ละตัวนี่ความสามารถก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตัว พระเอกนี่เวลาใช้ท่าไม้ตายนะครับ เวลาใช้ special ก็จะเป็นลบบล็อกสีฟ้าออกนะครับ อย่างตัวผู้หญิงตัวนี้ก็ความสามารถ special ก็คือจะ ลบขวดน้ำยานะครับ ก็ขวดน้ำยาก็จะหายไปแล้วก็พลังก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้ก็เวลาใช้ท่า special จะเป็นคำสาปที่เราเวลาเราโดนคำสาปแช่แข็งนะครับบล็อกพวกนั้นจะหายไป แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันละแบบ ต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ลองเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามี สูตรวิธีการเลือกหัวหน้าเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูกันนะครับ หลักการก็คล้ายๆอย่างเกมเหมือนเกม Tetris ทั่วๆไปนะครับ ก็เรียงให้มันได้สามนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอา special นะครับ ต้องเรียงให้ได้ห้านะครับ เห็นไหมเห็นต่างไหมครับ เม็ด special ก็ขึ้นมานะครับ เก็บได้สูงสุดถึงสาม สามเม็ดนะครับ หัวใจนี่ก็คือถ้าเกิดเรียงได้สามอันนี่ก็มีพลังเต็มหลอดนะครับ เวลาเราโดนศัตรูทำร้ายมาก็จะมีเหมือนบล็อกแช่แข็งไว้นะครับ เราก็ต้องเคลียร์ เกมนี้ก็เน้นเน้นเร็วนะครับ แล้วก็ มีการวาง บล็อกเรียงบล็อกให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรากดใช้ท่านะครับ กดปุ่ม L หรือปุ่ม R ก็ได้นะครับ ก็จะใช้ Special นะครับ ตัวพระเอกก็จะเป็นลบบล็อกสีฟ้าๆออกนะครับ ถ้าเกิดว่าลบหลายๆอันแล้วมี combo เนี่ยมันก็จะมี shortcut ขึ้นมาเป็นแบบเหมือนกับตัวละครตัวตัวใหญ่ใช้ท่าก็สวยนะครับ แล้วก็ดนตรีของเกมนี้นะครับก็ เพราะนะครับอ่าเดี๋ยวเรากดใช้ท่าครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะสอนวิธีการ เลือกหัวหน้ามาเล่นดูนะครับ เกมนี้เล่นกับเพื่อนๆนี่สนุกเลยนะครับอันนี้เม็ดละหมดนะครับเรียบร้อยครับถ้าเกิดสุดจอก็คือตายนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการ กดสูตรนะครับ บอกก่อนนะครับสูตรเลือกหัวหน้ามาเล่นนี่ต้องเล่นโหมดสองคนนะครับแล้วก็ ใช้ได้เฉพาะ ผู้เล่นคนที่สองเท่านั้นนะครับ อ่าวิธีการเลือก บอสมาใช้นะครับ ที่สองเพเลย ใช้จอยสองนะครับ กด L กับ R ค้างไว้นะครับกดลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นซ้ายขวา A จะได้บอสมาใช้นะครับ ส่วนจอยหนึ่งผมลองกดแล้วมันไม่ได้นะครับ ลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นซ้ายขวา A ได้เฉพาะจอยสองอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับลองเล่นดูนะครับเล่นเกมให้สนุกมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับขอบคุณครับ